คนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดคุ้มครองและจะมีโชคลาภหรือไม่ในเดือนกันยาถึงธันวาคม หกเจ็ด นี้นะคะ ขอดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ก่อนนะคะ อ่า มีพระพิฆเนศและองค์พญาครุฑเนาะ สำหรับใครที่บูชาทั้งสององค์นี้อยู่นะคะ ท่านจะปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ ให้คุณมีความผาสุก จริงๆพญาครุฑนี่ช่วยเกื้อหนุนทางด้านการงานและอะไรหลายๆอย่างกับคุณด้วยนะ อืม ท่านมีบุญสัมพันธ์กับคุณนะคะ มาดูว่าคุณจะมีโชคลาภไหมนะคะ ในเดือนกันยายนถึงธันวาคมนี้ อืม โชคลาภไม่ได้มาจากการซื้อหวยรวยเบอร์นะ แต่มาจากการบริหารงานของคุณ เวลาคุณทำงานหรือติดต่อประสานงานกับใครเนี่ย คุณมีความฉลาดรอบคอบ แล้วก็ ฉลาดแกมโกงนิดๆนะคะ คุณจะได้รับผลประโยชน์ต่างๆ ในสิ่งที่คุณบุกบั่นทำไปนะคะ ก็ขอให้โชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ